สวัสดีครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรครับผมเป็นร้านรับเช่าพระครับอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่อาคารยูเนียนทาวเวอร์ชั้น G นะครับซึ่งใครนะครับที่มีพระเครื่องที่อยู่ที่บ้านหรือว่าจะเป็นของใครก็ตามที่อยากจะประเมินราคาหรือส่งภาพทางไลน์สามารถส่งภาพทางไลน์ได้ก่อนที่ @บูมจักรเพชรเพื่อเป็นการประเมินราคาเบื้องต้นและเรียกเข้ามาเพื่อที่จะรับบริการกับทางร้านของเราเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้หรือใครนะครับที่อยากจะเดินทางเข้ามาที่ร้านเนี่ยหรือมีพระเครื่องอยู่ในกรุงเทพนะครับอยู่ต่างจังหวัดสามารถเดินทางเข้ามาที่ร้านผมได้ความน่าเชื่อถือของผมเปิดมา13 ปีเป็นอย่างน้อยที่การที่ผมเดินทางมาในถึงทุกวันนี้เนี่ยก็มีการซื้อพระในราคาตลาดอิงกับราคาจริงเปลี่ยนจากรูปแบบจากกลไกที่สมัยก่อนไม่มีความเป็นมาตรฐานจนมาเป็นมาตรฐานมีช่อง YouTube ของตัวเองและมีมาตรฐานในการรับเช่ารับซื้อเป็นของตัวเองณตรงนี้เนี่ยสามารถเพื่อที่จะมาประเมินราคาแล้วก็สามารถที่จะเอาความจริงใจกับทางร้านของเราได้ว่าพระของท่านมีอะไรบ้างพระของท่านเล่นราคาเป็นแบบไหนพระของท่านเก๊หรือแท้พระของท่านเป็นมูลค่าสูงมูลค่าต่ำและบางท่านอาจจะมีของที่รู้มูลค่าอยู่แล้วสามารถมาเทรดที่เราได้เลยซึ่งพระเนี่ยเราอิงตามราคาตลาดโดยตรงสมมติวันนี้เล่นกัน 50,000 เราซื้อเข้าราคาเลย 45,000 47,000 เราเข้าราคาได้ถึงขนาดนี้นะครับใครที่อยากจะมาประเมินราคาเนี่ยก็สามารถส่งได้ที่ LINE แล้วก็สามารถมาได้ที่ร้านได้เลยนะครับวันนี้ผมได้เช่าหลวงพ่อกวยครับก็เป็นพระที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วในยุคปัจจุบันก็เป็นสมเด็จหลังรูปรุ่น 2 อย่างแบบนี้ผมเช่ามาแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็มีเหรียญหลังยันหลวงพ่อกวยเป็นกระไหล่ทองซึ่งองค์กระไหล่ทองเนี่ยจะหายากมากกว่าองค์ปกติซึ่งก็จะมีราคามากสูงมากกว่าก็ 200,000 กว่าบาทนะครับแต่อย่างเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อกวยวัดเดิมบางกระไหล่นาคผิวไฟสวยๆก็ 6-7 หมื่นนะครับแต่แล้วก็มีแหวนปี 2521 ของหลวงพ่อกวยซึ่งแบบนี้เนี่ยก็เล่นหากันอยู่ประมาณสัก 2-3 หมื่นซึ่งใครมีพระนะครับสวยๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาตรวจสอบกับทางร้านของเราได้และใครที่เจอช่องของเราแล้วในวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ